ดูเหมือนจะมีลางมาตั้งแต่
โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีพี่น้อง โอเคครับ สวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลายนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างเวเวนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเบอร์ครับนะครับวันนี้
ขอถามหน่อยเถอะว่า
ผมจะมาเริ่มเล่นนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
กิเลสและตรึงอยู่รอบ
เดี๋ยวผมจะลอง
จะต้องเวียนว่ายตายเกิด
กำหนด Survivor หน่อยนะ
อยู่ในกงล้อแห่งสงสาร
ผมเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับ
เป็นการสมควรแล้วเหรอ ที่เราจะไปมัวเป็นห่วงกังวลต่อผู้อื่น
เดี๋ยววันนี้นะครับผม แต่ว่ามันไปฆ่า Ender Dragon Dragon ไม่ได้นะ เราก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่ท้อแท้ใจ เรายังไปทำอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นจุดพลุฉลอง แต่เราต้องทำ ฟาร์ม creeper ด้วย เดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดเป็น part part นะครับ มาดิ อีกตอนก็ได้นะ
อุบาสก
โอเคเอาออกมา
ธรรมะ ย่อมเป็นสัจธรรม
โอเค เอาออกโอ้ย
เป็นอากาลิกธรรม
ท็อต ท็อต
มีอยู่ประจำโลกตลอดกาล
โอ้โห เกิดมาก็มี โอ้โห
ธรรมะก็คงมี
ดีครับมีขวานด้วยเมื่อกี้
ผู้มีดวงตา
เกิดมาหัวเจอแหล่งมาด้วย
มีปัญญา ย่อมเห็นธรรม
โอเค
ไม่ว่าในการไกล
เสร็จฉันแล้ว
เพราะฉะนั้น พระธรรมจึงสำคัญกว่าสิ่งใดหมด
เออ มี potato ด้วยผมจะทำ
พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์
potato ด้วยฟาร์มเนี่ย
ยังมีขึ้น และมีดับ
อืม
แต่พระธรรม
กลับมาเยอะๆครับไม้โอเคมาแค่นี้ก่อน
ยังคงอยู่ในโลกทุกเมื่อ จึงขอให้อุบาสกจงต้องพินิจธรรมทุกเมื่อ อย่าได้ติดอยู่ในบุคคลนั้นบุคคลนี้เลย เออเห็นจะต้องขอตัวไปพักก่อนแล้วนะ
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ไม่ว่าง
เชิญ ข้าพเจ้าให้สามเณรจัดที่เตรียมไว้แล้ว
ผมไม่ได้ไปตัดต่อคลิปหรอก ลงเลยนะครับ ทำแบบบ้านๆน่ะ อืม
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
อือหือ
ท่านสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า
เราเจอคุณหมูแล้ว
อะไรเหรออุบาสก
ตอนนี้จะมีอะไรมาบอกทุกคน
มีอะไรที่ท่านว่าผิดปกติ
ตอนนี้ช่องผมมีคนติดตามเจ็ด Subscribe แล้ว
มีแต่ท่านเทวทัตท่านมหาเถระ อาตมาไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย
ตอนนี้เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบสามคน
นอกจากว่า คราวนี้ท่านมาสู่พระเวฬุวนารามตามลำพัง
ส่วนอีกเจ็ดคนนั้นเป็นกำลังใจให้แก่ช่องผมและ
ไม่ได้มาพร้อมกับสมเด็จพระบรมศาสดาอย่างเคยเท่านั้น
ต้อง กลับขอบพระคุณ
เมื่อกับท่วงที
ทั้งเจ็ดคนที่กดติดตามให้ผม
มีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีอะไร นอกจากว่า
ผมมุ่งนะครับว่าให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆ พอดีผมต้องการ หนึ่งพัน ซับ
อุปาทานความยึด
เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปต่อไป
ท่านสงสัยอะไรเลยข้าพเจ้ารู้สึกว่า
ผมว่าช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่
ว่าผิดปกติคำพูดของท่าน ของท่านผิดปกติยังไง ถึงแม้ท่านจะพูดเกี่ยวกับปรมัตถธรรม
ทุกคนครับ
แต่ก็ยังมีร่องรอยแห่งความ
ผมมีเรื่องอะไรจะมาพูดให้ฟัง
พยาบาท อุบาสก
สมมติว่าผมถึงหนึ่งพันซับไปๆภายในภายในเดือนนี้นะครับ ผมจะ
อย่าต้องระแวง
ผมจะนี่
ที่อาจจะมีอะไรผิดปกติ
ผมจะมาทำคลิปต่อไปภายในเดือนนี้
ดูกันต่อ
หากเดือนนี้ยังไม่ได้ก็ขอเดือนหน้า
การลา
โอ้ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ ผมเห็นผมเห็นเลขโอ้ Oh my god How you do amazing เบเกเบเกโอเค เดี๋ยวเรา ในที่สุดเราก็เจอโคแล้ว ขอ มาเจอวันนี้อีกซะด้วย เจออันนี้อีกซะด้วย ก็ขุดมาดีครับน้องๆ ก็ขุดมาเลย เหล็กช่วงนี้มันก็สำคัญนะไปทำชุดเกราะไป รู้ว่าไปหินเหล็กไฟ
อย่างที่เคยกระทำมาเป็นประจำ
โอ้ my god
ขึ้นแปดค่ำ แต่พระจันทร์ครึ่งซีกบนท้องฟ้าปลอดเมฆ ทอแสงสว่างพอสมควร เดินไปเรื่อยๆ
ขุดหิน
ตามทางเดินระหว่างกอไผ่
แล้วยังถูที่เลเวลกากๆเลยเนี่ย
พระจุบรรจุอัฐิของลีลาวดีตั้งอยู่
โอเค
เจ็ดปีแล้วสินะ นับตั้งแต่ลีลาวดีจากไปสู่ปรโลก แม้จะเป็นเวลานานแสนนาน แต่ก็ดูเหมือนกับว่า เธอเพิ่งจากไปเมื่อวานนี้เอง เขาอาจกำลังคอยอยู่ในวิมานสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง บางทีเขาอาจกำลังเพลิดเพลินอยู่ในทิพยสถาน
ถ้า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวถ้าหาก
สนิทแล้วก็ได้
เดี๋ยวผมจะลงอันไหนก่อนเนาะ
ตาคนนี้ จะไม่มีวันลืมเธอ
ไม่รู้ว่าจะทำคลิปกี่นาทีนะครับ
ทุกคืนจะต้องหาเวลาไปเยี่ยมเธอที่สถูป และทุกคืนก่อนจะเข้านอน
โอเค ถ้าผมมีอุปกรณ์ดีๆ เดี๋ยวผมมาไลฟ์สด เดี๋ยวอุปกรณ์ไลฟ์กล้องอะไรนี่แหละ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ ผมขอให้ได้ก่อน ขอให้ได้งั้นที่ผมคิดไว้เหอะ ท่านี้พอเอาแต่โทรศัพท์ถ่ายนะครับ อันเครื่องที่ผมใช้อยู่นี่อันเป็น Infinix Hot เก้า Play นะครับ อ้าว มันยังไม่หมด ผมคิดว่านะ
มหาเถระเจ้า
โอเค ก็ใช้โทรศัพท์ Android ทั่วไป ผมไม่ได้ใช้แบบว่า เสียงอะไรวะ เสียงแหวอยู่นั่นแหละ เสียงคล้ายๆกับซอมบี้จังเลยอะ ครับดาบมาด้วย โอเค ครับดาบไปฆ่าซอมบี้ แล้วก็ครับหินมา ไปขุดหินมาครับ เอามาเยอะๆเลย เอามากินก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวนะเราเป็น คน วันนี้ทำเดี๋ยวเราจะเอาชีวิตรอด
ก่อน อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย
ในนี้ก่อน
สัจธรรมสี่ประการ
ถ้ำนี้มันจะเล็กไหมก็
คือทุกข์หนึ่ง เหตุให้เกิดทุกข์หนึ่ง
ถามว่าผมคิดว่านะ
ความดับทุกข์หนึ่ง
ผมว่ามันเล็กนะ
ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์หนึ่ง
มัน ใหญ่เกินไปอ่ะ เออผมคิดว่ามันใหญ่เกินไปนะพี่น้อง
ย่อมเป็นธรรมมีอยู่ประจำโลก
เคยพึ่งพาแค่นี้กว่า
พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหรือไม่ก็ตาม
ผมเดินมาผมก็เจอเมล็ดซีด
สัจธรรมทั้งสี่นี้
โอเค
ก็ยังเหลืออยู่
เจอแล้วก็ดีครับ
คือเกิด แก่เจ็บตาย
ต้นไม้ก่อนไม้ขาวเนี่ย
เป็นต้นก็มีอยู่เต็มโลก เหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหาความอยาก
แล้วผมก็
มีอยู่ในสันดานของสัตว์
ไปตัดไม้เยอะๆ เฮ้ย
ความดับทุกข์
ไอ้สุดผมก็เจอ
ก็เป็นสภาพ ที่อาจทำให้เกิดมีขึ้นได้
อะไรน่ะฮะอะไรอ่ะแวบๆว่ะ
มรรคคือทาง
เฮ้ย
ที่องค์แปดสำหรับนำไปสู่ความดับทุกข์ก็มีอยู่
ท่านพระเจ้าปะ โอ้ my god ทำไมท่านพระเจ้า ท่านประธานพอมาให้จริงๆด้วย
พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแต่ผู้ทรงค้นพบสัจธรรมทั้งสี่
ผมเจอเหล็กอีกเรื่องหนึ่งโอ้โห
แล้วก็ทรงชี้แจงแสดงให้สัตว์ทั้งหลายรู้เห็น
มันเป็นวันที่ดีมาก
ตามความเป็นจริง ก่อนการอุบัติของพระพุทธองค์ ก็มีมุนีผู้มีปัญญา เป็นอันมากที่เห็นทุกข์
อือหือ
แต่ไม่เห็นสัจธรรมอีกสามประการที่เหลือ
ได้เลยสิบแปดอันนะครับ
มุนีบางคนอาจจะเห็นทุกข์และเหตุของทุกข์ แต่ไม่เห็นนิโรธความดับและมรรค
ตอนนี้ได้กี่อันละสามสิบอันแล้วนะถาดสามสิบก้อนดีเออ
มุนีบางคนอาจจะเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์เห็นความดับขันธ์แต่ไม่รู้ทางปฏิบัติ เพื่อถึงความดับทุกข์
โอ้ยตรงนี้เราเคยมาไม่ใช่เหรอโอ้ย
มุนีบางคนอาจจะเห็นสัจธรรมครบทั้งสี่
หลงหลงครับหลงหลงจริงๆอ่ะ
และกลายเป็นพระปัจเจกพุทธะ แต่ไม่ประกาศแก่คนอื่น หรือประกาศแต่ไม่ตั้งศาสนา ก็เมื่อสัจธรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกเช่นนี้
เฮ้ย
สัจธรรม
ผมยังไม่มีอุปกรณ์ที่ยังดี
จึงเป็นของเก่าแก่กว่าพระพุทธเจ้า
เฮ้ยคุณชีผมก็เกิดว่าจะไป
และพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบ่
นี
สัจธรรม
ขอข้าหน่อย
แล้วทรงชี้บอกคนอื่น
ขอให้ได้คนแก่ไปทำเตียง
พระสงฆ์เป็นแต่ผู้เชื่อถือ
ก็เป็นบุญตาแล้วก็ได้เป็นบุญแล้ว
ตามคำบอกเล่าของพระพุทธเจ้า
โอเค
และดำเนินตามทางสู่ความดับทุกข์เท่านั้น
เราก็เจอแกะอีกหนึ่งตัว
แม้พระพุทธเจ้า
โอเคฮะ
ปรินิพพานไปก็ดี พระสงฆ์จะมีอันสูญหายไปจากชมพูทวีปก็ดี พระธรรมอันเป็นสัจธรรม
เฮ้ยเราเจอแกะอีกว่ะ
เป็นอากาลิกธรรมก็ยังคงอยู่
เออเราเจอแกะอีก
ไม่มีวันสูญสิ้นไปจากโลก
เดี๋ยวเราขอไปฆ่ามันมาทำเป็นเตียง
แต่อาจจะเลือนหายไปจากความทรงจำของสัตว์
นี่มันคงเป็นวันที่ดี
ที่หนาแน่นไปด้วย
วันนี้ก็คงรวดเร็วทันใจ
สัตว์ธรรม สัตว์เหล่านี้แม้จะอยู่กับสัจธรรมทุกขณะลมหายใจ
สักนิดหนึ่ง ช่วงนี้ผมเห็นแต่ไม้ข้าวเลยโอเคไหมนะไม่ต้องตัดหรอก
ก็หาได้รู้จักสัจธรรมไม่ เหมือนค้อนไม่รู้รสความเจ็บคัน
โอเคผมก็เห็น sugar cane ด้วย แวบๆนะฮะ ถ้าคนมัน ก็คนมันเทพไงอะครับน้องๆ ตัดไม้ตัดไม้ตัดมุ้ย เอ้ยผมเจอ ลาวีนด้วยลาลาวีน ลาวีนนะครับ เจอลาวีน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  เจอลาวีนด้วย เฮ้ย ผมเจออะไรอะเวฟเวฟเมื่อกี้เฮ้ย ทุกคนเฮ้ย ผมเจอหมู่บ้านด้วยอะเฮ้ย มันเป็นบุญตาสำหรับผมจริงๆอะโอ้ย เกือบตายว่ากูเนี่ย เฮ้ย หมู่บ้านวิลเลจเจอว่ะ
อย่างอื่นไม่ ถึงแม้ท่านทั้งหลาย จะพึงถือความดับทุกข์ ท่านก็จะต้องรู้จริงเห็นแจ้งในสัจธรรมเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นการสมควรที่ท่านทั้งหลาย จะพึงพยายามเพิกถอนความยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธเจ้า
คุณครับ
ในพระปัจ
คุณนอนแล้วเหรอโอเคผมขอนอนตามหน่อย
สาวกทั้งหลาย
นะ
แล้วมุ่งตรงไปสู่พระธรรมที่เดียว
เดี๋ยวผมมาขอดูของบ้านนี้ก่อน
ยังติดอยู่ในบุคคล
เบ็กซ์อมาเรอร์แบบเฮ้ย
เข้าถึงพระธรรม
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยผมเจอเลขว่ะ เจอเลขฟรีว่ะ นี่แล้วผมก็เจอกางเกงแล้วด้วยเจอกางเกงด้วย ฉันเจอกางเกงแล้วด้วย คือผมดวงดีมากเลยอ่ะน้องๆไม่ดิผมดวงดีมากเลยพี่น้องดูดิ พี่น้องชาวไทยเออ
เทศนาหรือเปล่า
ฟังข้าพเจ้าฟังติดต่อกันมาทุกวันนั่นแหละเออแล้วถามทำไม
ฟังวาทะของท่านเป็นยังไง
ห้าวหาญ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง บางพวกก็เห็นด้วยบางพวกก็ไม่เห็นด้วย
อ๋อ แล้วท่านเห็นด้วยหรือไม่ล่ะ
อ๋อเห็นด้วยแน่นอน
เออเป็นเพราะอะไรเหรอ
ในการบรรลุถึงอมตะธรรมอันสูงสุดนั้น และถึงบุคคลจะต้องถอนอุปาทานในสัตว์ บุคคลตัวตน
นอน
ได้อย่างสิ้นเชิง
ตื่นขึ้นมาอีกครับโอเค
บุคคลใดทั้งสิ้น แล้วท่าน
ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย
เอ๊ะเพราะอะไร
เพราะข้าพเจ้าศรัทธาพระพุทธศาสนามาตั้งแต่แรก จึงเคารพสักการะในพระองค์อย่างมั่นคง เอาละอย่ามัวเถียงกันอยู่เลยไปฟังพระเทวทัตเทศนากันเถอะ
ไปเถอะ
ไป คุณวิลเลเจอร์นะครับ น่าสงสารอันนี้เขาไม่มีอาชีพ เขาก็เจอ โอ้ มันเป็นของรักของข้า ของรักของข้า
อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ศาสนาใดๆก็ดีย่อมมีองค์ประกอบ
ของรัก ของข้า ของรัก
คนบางพวกย่อมเลื อมใสในคำสอน เมื่อเห็นคำสอนถูกต้องมีเหตุผลน่าเชื่อถือ ก็เลื่อมใสและปฏิบัติตาม ไม่ถือผู้สอนเป็นสำคัญ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู
แต่คนบาง ย่อมเลื่อมใสในบุคคลผู้สอน
ให้สามนาทีนะครับ
นิยมชมชอบในชาติกำเนิด
แค่นี้ก่อนไหมเนาะ
ผิวพรรณวรรณะ
โอเคในที่สุดเราก็เจอหมู่บ้านครับ part ที่หนึ่ง
ลักษณะท่าทาง สำเนียงวาจาของผู้สอน
เดี๋ยว part ที่สองค่อยเจอกันใหม่นะครับ
โดยไม่คำนึงว่าคำสอนจะเป็นยังไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
เป็นเพราะผู้นั้น
เพื่อเป็นกำลังใจช่องไวเวกดให้ถึง
ผู้สอนเป็นเรื่องสายตายไป
หนึ่งพัน sub ด้วยล่ะ
ผีไป
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วย
คลายความเพียร เพียรไปหาความเป็นคนเลว
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ก็หมดศรัทธาความเลื่อมใสไปด้วย
โอเค
นั้น
ไอ้ขุดดินขึ้นก่อนโอ้ย
ศรัทธาของคนประเภทนี้จึงไม่แน่นอนไม่ถูกต้อง ทางที่ถูกควรถือคำสอนเป็นสำคัญ
โอเค ลาไปเลยครับบ๊ายบาย
ถ้า